วันนี้เราชวนกันมาที่นี่ ห้องอาหารเรือนไทยพลับพลา ซึ่งเป็นห้องอาหารในบริเวณคุ้มขันโตก และอยู่ในโครงการเชียงใหม่ Business Park ตำบลหนองป่าคลั่ง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้ๆนี่เองค่ะ ด้านหน้าของร้านอาหาร ก็จะเป็นลานจอดรถที่กว้างขวาง เมื่อเดินข้ามสะพานไป ก็เป็นบริเวณต่างๆของร้าน แบ่งออกเป็นโซนๆ ซึ่งมีทั้งบริเวณที่รับจอง บริเวณคุ้มขันโตก และบริเวณร้านอาหาร ซึ่งพวกเรานัดหมายกันมาในวันนี้ค่ะ มารอก่อนเลยค่ะ พี่ใหญ่ของเรา พี่เซฟหรือพี่แสนดี ใช้เวลาพูดคุยกับน้องๆ เพื่อเป็นการฆ่าเวลา
มาถึงแล้วนะคะที่ เรือนพระพราค่ะ
ค่ะ
มาวันเกิดของ หนูดิ๊กนะคะเจ้าของวันเกิดค่ะ
ค่ะ
คือคนนี้นะคะ มีอะไรจะพูดบ้างคะ ความในใจความในใจค่ะ
ค่ะ คือตอนนี้เรามาอยู่ที่เรือนพลับพลานะคะ ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกับคุ้มขันโตกเชียงใหม่ หลังคาฟูเดิมค่ะ
คือนอนไม่หลับทั้งคืนเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นนะคะ
โอเค แล้วก็ถ่ายรูปนี่ถ่ายยังไงคะเนี่ย
ถ่ายรูปไม่ได้อันนี้
อ๋อถ่ายอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถ่ายได้แต่ขี้เกียจเปลี่ยนระบบมัน
เออวิดีโอไปเรื่อยๆเอาความ
อ๋อ ขอถ่ายตัวเองด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบถ่ายรูปวันนี้
ค่ะขยะแดงนี่ตึงเหมาะแต่เนอร์
แก้วเขียวกันนะ
ขี้เมี่ยงสวยค่ะ <laughs> เพราะว่า
ขี้เมี่ยงมัน
พี่ชายชมแล้วนะคะ ว่าขี้เมี่ยงวันนี้ขี้เมี่ยงสวยค่ะ
สวย
อาจจะลงหูลงตาได้สักคนเนาะ
เออ มาก็อุ่นใจอันเนี้ยเนาะ วันนี้เป็นไงบ้างคุณติ๋ม
นี่
สดชื่น
สดชื่น
สดชื่นนะคะ
อะไรสีส้มกันเด้อ
สดชื่น
อันนี้เป็นด้อมส้มนะคะ
อะไร
ค่ะน้องส้มตัวจริง
ด้อมส้มนะคะ
ด้อมอะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ด้อมอะไรก็ได้
วันนี้สวยมากเลยเพื่อนอ่ะ
ใช่
ก็จะว่าจะมาหาแถวๆนี้แหละค่ะ
เออ
ขอให้สมปรารถนานะคะ
ดีใจดีใจที่ได้มาปะเพื่อนๆเจ้าวันนี้
เออ
แล้วก็
เจ้า
ขอให้ดิกอ่ะเพื่อนฮักมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็สวยๆอย่างอี้ตลอดกาล
โอ้ยขอบคุณเจ้า อันนี้นี่
ก็รวยๆใส่เจ
ว่า
<laughs> รวยๆ
้า
วันนี้
ตัวเจ้า
สวยๆรวยๆ
ตากล้องสวยเป็นพิเศษแหมเพราะว่า
เจ้าเจ้าสวยเป็นพิเศษป่ะฮะ
เป็นเดือนของ birthday
อ๋อ คือประเดี๋ยวนี้รูปร่างอุดมสมบูรณ์เจ้า
จ้า
ลวดนี้อ่านกรุ๊ปอ่า
พี่ใหญ่เป็นใหญ่พ่องเจ้า
ทริปนี้เนาะรู้สึกจะเป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นการรวมกลุ่มเพื่อจะอวยพรวันเกิด เป็นทริปสุดท้ายเนาะทริปสุดท้ายของการรวมกลุ่มแต่วันนี้
ปีนี้
เราก็ได้เลือก ตอนแรกจะไปเลือกที่มางามแล้วพอมาหันนั้น ว้าวสุมาเถอะบอกเขาเอาที่เนี้ยมันต้องเอาที่นี่นะเพราะมันเป็นอย่างไรอย่างนั้น
เพราะมันงาม
Perfect
เขาก็ดีใจว่า
ทุกอย่าง
เออเขาจัดที่เพื่อนหาสักคนเนาะเออมันดีมากณวันนี้ไอ้ที่ก็แปลงหน้าอย่างไก่ไม่ไข่นี่เสร็จ เนี่ยฮะดอก
อ่า
เนี่ยดีอย่างไก่ไม่ไข่เนี่ยเออ
สดใส
เพราะ
สดใสดีกะ
สดใส
ว่าสถานที่นี้นะคะ
ดีสดใส สวย
perfect ทั้งสถานที่ perfect ทั้งคน
ถูกต้อง
perfect ทั้งเจ้าของวันเกิดค่ะ
โอเค
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้เพื่อนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ รวยรวยเฮงเฮงสวยรวยเลิศเฉิดฉายอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ไม่อันนี้บอกพอใจมันพอใจว่าปันได้ปันเมีย
ขอให้เพื่อน
เวยๆเนอร์
ได้ยันกันผีเร็วๆนี้นะคะ
เป็น
ดูเพื่อนเราอวยพรสิคะ คุณต่อย เอ๊ะไม่รู้ว่าจะดีใจไหมเนี่ย ไม่เอาละ เรามาดูบรรยากาศบริเวณ รอบๆร้านอาหาร เรือนไทยพลับพลากันก่อนดีกว่านะคะ บริเวณตกแต่งไว้อย่างสวยงาม มีลานโล่งกว้างขวาง สามารถจัดกิจกรรมได้ สบายมากเลยทีเดียว เพราะทั้งสวยทั้งร่มรื่น เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้ที่พี่ใหญ่ของเรา จะบันทึกภาพให้พวกเราไว้เป็นที่
โอเคค่ะ
ระลึก
วันนี้จะพาท่านมาที่เรือนพระพลานะคะ
ค่ะ
ตามมาเลยนะคะ เราจะไปที่ห้องอาหารเรือนพระพลา
ค่ะ
ที่คุ้มขันโตกเชียงใหม่ค่ะ
บริเวณข่วงคนเมือง
คือปกครองมันมาคือสามที่เสียมัน
ร่มรื่นสวยงาม
กินลาบเลยอ้ายนะมันบอกน้องกินลาบแล้วมันก็
เลียบลำน้ำโอ้น่าอยู่มากเลยร่มรื่นมาก เรือนพลับพลาบรรยากาศดี
บรรยากาศดีเนาะ
ร่มรื่นนี่เรือนพลับพลาอากาศดีนะคะ สดใสเชียวค่ะ และนี่ก็คือภายในบริเวณ ห้องอาหาร เรือนไทยพลับพลา แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงพร้อม ดนตรีพร้อม โต๊ะอาหารพร้อม แต่ว่าคนสิคะ ยังมาไม่พร้อมกันค่ะ ในเมื่อเพื่อนเรายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามาดูบรรยากาศของอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องอาหาร สำหรับบริการผู้ที่ต้องการใช้บริการแบบบุฟเฟ่ต์ ซึ่งมีอาหารให้พวกเราได้เลือกทาน มากกว่า 30 เมนู เลือกทานได้ตามชอบใจ และ ตามความต้องการ ในราคาถูกค่ะ หัวละ 200 กว่าบาทเอง เรามาดูบรรยากาศทั่วๆไปในการตกแต่งร้านสิคะ ที่นี่พลับพลา บรรยากาศ ที่แสดงถึงกลิ่นไอของล้านนา
ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งของผมไม่ใช่คุ้มขันตกนะคะ เรือนไทยพลับพลานะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาจัดงาน birthday party สำหรับคุณดิกนะคะ สวยมากเลยค่ะบรรยากาศที่ แสนสวยนะคะ ไม่เคยมาเลย สวยมาก ตามอัธยาศัยนะคะ
ค่ะตามอัธยาศัยนะคะ คนสวยกำลังรออยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หล่อมาก
วันนี้เจอคนหล่อคนหล่อของเรามาแล้วนะ
โอ้ยินดี
พี่ชายสุดหล่อ
เสื้อใหม่
ฉลองเสื้อใหม่วันนี้ขอบคุณครับ
อันนี้ วันเกิดตัวเองอวยพรวันเกิด
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบพระคุณค่ะจ้ะ
ขอย้อนกลับไปดูห้องที่เราจอง ซึ่งจองไว้ทั้งหมดอยู่ 15 ที่ จะเป็นห้องอาหาร ที่รวมกับแขกท่านอื่นๆ ซึ่งต่างก็จับจองที่นั่งของกลุ่มของตนเอง ณ ห้องนี้จะมีคาราโอเกะสด สำหรับแขก ที่มานั่งทานอาหาร ฟังเพลงและร่วมสนุกสนานรวมทั้ง มาเต้นรำกัน บรรยากาศสนุกสนานดีค่ะ ได้มีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้น ในห้องอาหารแห่งนี้ เมื่อคนมาพร้อมแล้ว อาหารลงโต๊ะพร้อมแล้ว พวกเราก็ลงมือทานกัน และ ขึ้นไปร้องเพลง บนเวที สลับกับแขกโต๊ะอื่นๆ พอหอมปากหอมคอแล้ว ก็ขออนุญาต จัดกิจกรรมวันเกิดให้แก่ผู้บรรยายเอง ด้วยความชื่นมื่น งั้นไปดูบรรยากาศกันสักนิดนะคะ
อาหารน่ากินมาก อาหารน่ากินมากเลย อาหารดีดนตรีสวย
ค่ะ
น่าสน
แคปชั่นนี่นางเอามาจากไหน
อร่อย
เอามาจากความรู้สึกของนางเอง
คนสาผสมไว้
น้ำลำไยอร่อยจากคุณการ์ตูนนะคะ
จากคุณการ์ตูนนะคะ คนนี้ค่ะจากคนนี้ค่ะ
น้ำลำไยสันปะตองค่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
ปาร์ตี้น้ำลำไย
ปาร์ตี้น้ำลำไยนะคะ
ภาพนะคะ
ไร้แอลกอฮอล์ค่ะ
แล้วมันจืดดีกว่าทุก
อร่อยไหมคะป้าจอย
อร่อยค่ะน้ำลำไย
คนเอามือซ้ายเอามาใกล้มือขวา ถ้าเหลือน้อยเดียวจะไปคน อันนี้อะไรคะไวน์เหรอคะไวน์เหรอคะไวน์เหรอคะ
น้ำลำไยใช่ไหม
เจ็ด
น้ำ
ติง
ไวน์มะม่วงหาว
มะเมามะเมา
ทำเองคุณติ๋มเป็นไงบ้างคะคุณติ๋ม
อ๋อมีความสุขค่ะ
สุขที่
สุขที่ได้มากินกับเพื่อนๆค่ะ
โอเคอ๋อ
ทานที่ดีด้วย
ไม่ใช่สุขเพราะนั่งใกล้
ไม่ใช่อันนี้ของคนต้องห้ามอย่าไปใกล้เชียวนะ ไม่ใช่สาธารณะไม่ใช่สาธารณะ
อันนี้ไม่ใช่ของสาธารณะ
อย่าไปใกล้เกินกำหนด
อันนี้กึ่งสาธารณะเหรอ
มัวแต่แซวกันไปแย่กันมา มองขึ้นไปบนเวที ก็เห็นคุณต่อยดนตรี ซึ่งก็ชอบดนตรีสมชื่อเขาแหละค่ะ ขึ้นอยู่บนเวทีโน่นละ งั้น ไปฟังเพลงเพราะๆก่อนที่จะฉลองวันครบรอบวันเกิดของผู้บรรยายเองที่เพื่อนๆจัดให้นะคะ มาฟังเพลงกันเลยค่ะ
ก่อนเธอมองฉันผ่านกันเกินเลย แต่วันนี้ สิ่งที่รู้ บอกมาอย่ากลัวอย่ามัวเพียงมองว่าคิดว่าเราจะลองใจใคร งามเสียใจ หมดไปทุกสิ่ง เกิดมาเป็นชายอยากให้จงจำบอกมาสักคำอย่าทำตัว ยังกรุกกรี เชื่อจริงนะ
ตามด้วยเพลงโปรดของคุณติ๋มเขาละค่ะ
คนใจเหงา ได้ เอาใจ วันนอนก็ยังคิดถึงแต่เธอ ได้ต้นไม้จากห้องนอน ฉันไม่อยากเจอ แต่ก็ฝืนหลอกใจ
พอคุณติ๋มลงจากเวทีปุ๊บ ก็ตามด้วยคุณกาค่ะ ฟังเพลงนี้นะคะ
ใจ เอ้ยจันดินลอยบนฟ้า จะมีน้ำตา ไหลมาฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกล แสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง มีวันที่ใจเจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะหวั่นไหว วันนั้น หรือ จะเป็นเพียงความฝัน ที่วันนั้น วันที่ใจเต็ม
ไหนๆก็ขึ้นเวทีแล้ว คุณกาซึ่งเป็นพิธีกรประจำกลุ่มของเรา ก็เริ่มกิจกรรม ฉลองครบรอบวันเกิด ให้แก่ผู้บรรยายแล้วล่ะค่ะ งั้นไปดูบรรยากาศกันนะคะ
สำหรับในวันนี้นะคะก็เป็นวัน ดีอีกวันหนึ่งของกลุ่มโต๊ะซิมของเรานะเจ้าที่จะได้มีโอกาสได้มา birthday party ให้เพื่อนๆนะเจ้าขอเชิญเจ้าของวันเกิดนะเจ้าอาจารย์ศรีธรกะวังนะเจ้า ขอเชิญ ค่ะ วันนี้อายุครบรอบสาวสวยนะเจ้าเชิญตรงกลางเจ้าเชิญค่ะทางนี้ค่ะ ตรงกลางเลยค่ะโอเค โอเคนะคะ อาจารย์ศรีธรกะวัง ครูเกษียณอายุนะเจ้าหัวหน้า EP โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ค่ะ อดีตหัวหน้า EP โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะคะอาจารย์ศรีธรกะวังนะคะวันนี้เพื่อนๆก็ได้รวมตัวกันมา birthday party นะคะ สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็มากันครบนะคะเป็นเพื่อน รุ่นวิทยาลัยครูเชียงใหม่รุ่น 1820 นะคะที่มาสังสรรค์วันนี้นะคะ ไปขอเชิญเพื่อนๆขออนุญาตเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะเชิญเพื่อนๆทุกคนบนเวทีค่ะ Happy birthday to you. ค่ะ ไปขอเชิญท่านชัยวัฒน์ เชียงโขงเจ้า อันนี้รองเขต 2 เจียงใหม่นะเจ้า เป็นตัวแทนของกลุ่ม บ่แก่ 1 แหมเมาะ 1 แหมเมาะ รองเขต 1 นะเจ้า เป็นมอบเค้ก แล้วก็ลวดอวยพร อวยพรวันเกิดนะเจ้า
สัพพีติโย ยาวเนาะ วันนี้ขอหื้อสุข สวย รวย เลิศ เตียวก็ขอหื้อมันเลิศได้ คนกู้ อยู่ความเป๋นดีหังคน Happy birthday to you. Happy birthday.
ขอได้เงิน คิดทอง ขอได้ทอง คิดสิ่งใดสมความปรารถนา สุขภาพแข็งแรงเจ้า มีความสุขเจ้า ขอบคุณเจ้า
ต่อไปขอเรียนเชิญให้
ไอ้บ่าวของเราไอ้เหล่งนะเจ้ามอบของขวัญกลุ่มนะเจ้า ของขวัญ Happy Birthday วันนี้กระเป๋าแสนสวยจากกลุ่มนะเจ้า ขอฟังเสียงเจ้าของวันเกิดหน่อยนะเจ้า
อ๋อ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะเจ้าก่อนอื่นก็ต้องขอ ลายนิสก็ได้ ขอบพระคุณพี่อ้ายไทยหัวถึงท่านรองเซฟแล้วก็ถึง พี่อ้ายเหล่งของเรารวมทั้งเพื่อนๆทุกคนนะเจ้า ความฮักความอบอุ่นมีให้กันตลอดมาบอกว่าตุ๊กบอกว่าสุขขอบพระคุณแห่งครั้งหนึ่งและขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้าที่อุตส่าห์ฟังเราฮ้องเพลงจนจบขอบพระคุณกู้โต๊ะนะเจ้า
ขอบคุณ
ค่ะ
เอาสักหนึ่งเพลงสิ
เอาหนึ่งเพลงเนาะ 1 ใน 100ค่ะห้องตัวเก่าไปเปิดเลยเนาะ
ต่อไปขอฟังเสียงเจ้าภาพเจ้าของวันเกิดนะเจ้าหนึ่งเพลงเนาะเป็นคนที่ร้องเพลงม่วนที่สุดในกลุ่มนะเจ้า จะได้ก็ขอฟัง
เอาไว้ประทับใจสักครั้ง
ขอบคุณจ้าเพื่อนเลย ขอบพระคุณมากกระเป๋าที่ขออนุญาตสบายนะเจ้าพอดีเพื่อนเอาตังค์ใส่ไว้เมื่อก็เลยเอาลงละ ชอบวงเพลงเข้าใจเจ้า เสียงหลวง เตือนกันนะแม่ตะวันบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินกับนางเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นๆบ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบน้องจนร้องไห้ กลับมาเถิดสามวัย ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุงมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจเหมือนนางฟ้ากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนๆแต่จริงใจไม่ให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไกล เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอแต่ง ขอบพระคุณค่ะ
ลงจากเวทีปุ๊บ เพื่อนๆก็จุดเค้กรอให้ถ่ายรูปร่วมกัน ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกคน และพี่ใหญ่ของเราทั้งสอง พี่เซฟ และป๋าเหลง ขอบคุณกิจกรรมดีๆ ขอบคุณวันดีๆ และ ขอบคุณเพื่อนดีๆ ทุกทุกคนด้วยค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
<laughs>
อยู่กันเด็กใจ จะฝ่าประจันทุกอันตราย
เอานะคะ ถ่ายรูปแป๊บนะคะ
ไม่กลัวภัย
หนึ่ง สอง สาม
การเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงจับมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
ขอบคุณสำหรับเพลงที่มีความหมายดีๆ จากคุณจิต ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นจากเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ และขอบคุณที่รักกันค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปตอนต่อๆ ไปของอยู่อย่างไรวัยเกษียณกันนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ